เข้าหรือเปล่าหลังสอง โอ้
เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรพาลุยดักหนูอีกแล้วครับลุงเนตรมาดูหมายเก่าโอ้โหรอยมันกัดต้นมันสำปะหลังจนล้มเลยครับลุงเนตรใช้กับดักกรงเหล็กครับหมายนี้ครั้งที่แล้วก็ใช้กับดักกรงเหล็กได้ผลครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าคลิปนี้จะได้ตัวหรือเปล่ารอยกัดน่ากลัวมากครับลุงเนตรใช้เหยื่อปูเผาเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราไปเผาปูก่อน กับดักสามหลังครับหมานไม่หมานเดี๋ยวรู้ เผาปูก่อนครับ สุกแล้วครับ นี่ครับเหยื่อปูเผาสามตัวครับ ดักกับกรงเหล็กสามอัน จะหมานหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลุ้นกันครับ หลังละอันครับ รอยกัดแหลกเลย เดี๋ยวเราไปดูหมายด้วยกันครับ จะหมานหรือเปล่าวันนี้ ดูหมายที่ มันกัดกินต้นมันสำปะหลังล้มเลยครับ ลุงเนตรย้อนกลับมาดูอีกทีโอ้โหมันกินน่ากลัว ไม่น่าเชื่อมันจะกัดขนาดนี้ครับ เนี่ยครับ กัดแหลกเลย โอ้โห ขี้เก่าขี้ใหม่เต็มเลยครับ เนี่ยครับ ยังจะมาอีกหรือเปล่า เจอกับดักกรงเหล็กลุงเนตรครับ นี่ครับต้นมันล้มเลย ดักตรงนี้ครับ โอ้โห รอยกัดแหลกเลยครับ ได้ลุ้นครับแบบนี้ได้ลุ้น ว่าแต่จะมาหรือเปล่าแค่นั้นเอง ต้นมันสำปะหลังนี่ล้มเลยครับครั้งที่แล้วลุงเนตรมาดักไม่ล้มนะครับ นึกว่าจะไม่มีแล้วยังกลับมามีอีกครับ ลุงเนตรก็ดัก หมายเก่าแบบนี้ครับเพราะว่าหมายใหม่ไม่ค่อยมี เนี่ยครับ จะเข้าหรือเปล่าก็ต้องลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวอะไรปิดไว้ก่อนครับ เรียบร้อย ไปดักต่อครับ นี่อีกหมายครับ ตรงนี้ก็เคยดักนะครับได้ตัวด้วย ตอนนี้มีรอยกินหรือเปล่า แต่ก็มีรอยผ่านนะครับแต่ไม่มีรอยคุย โอ้ คุยนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ทางเลื่อมเลยบนนู่นครับ นู่นโอ้ รอยคุยนู่นครับ เดี๋ยวดักตรงนี้ หมายมันหายากครับ ขอแค่ได้ตัว ก็ถือว่าหมานแล้วครับหนูบ้านลุงเนตร ไม่หายากมาก ส่วนมาก ลุงเนตรจะใช้เหยื่อปูเผาเป็นหลักครับ เพราะว่า ลุงเนตรดักเมื่อไหร่ก็ได้ตัวครับ เหยื่ออย่างอื่นลุงเนตรก็เคยใช้ครับก็เข้าเป็นบางครั้ง แต่ลุงเนตรมั่นใจเหยื่อปูเผาครับ เหยื่อปูดิบก็เข้านะครับ เดี๋ยวเอาอะไรปิดไว้ด้วยครับ คืนนี้ลุงเนตรไม่มาดูนะครับ เพราะว่ากับดัก กรงเหล็กเนี่ยหนูมันไม่ตายไม่มาดูก็ได้ครับ พรุ่งนี้เช้ามาดูเอา เรียบร้อยครับ หมานมันหมานเนอะ โอ้โหทางมันครับ นี่ครับ อืม แบบนี้มีไหมครับคิดว่า ทางเลื่อมเลย โอ้โน่นรูครับรูอยู่นี่ ทางเลื่อมแบบนี้น่ามีตัวนะครับเนี่ย เนี่ยรูครับ ลอยเข้าลอยออก โอ้ยนู่นก็มีครับ เนี่ยครับทางมัน เดี๋ยวดักปากรูเนี่ยครับ หลังสุดท้ายครับ ดักตรงเนี้ยครับ หมายสวยๆทั้งนั้นเลย ได้ไม่ได้ก็ต้องลุ้นกันนะครับ เหยื่อปูเผาก็ไม่ค่อยผิดหวังเท่าไหร่ครับ ดักเมื่อไหร่ก็ได้ตัวตลอด ก็จะมีแห้วเป็นบางครั้งครับ เดี๋ยวอะไรปิดไว้ครับ โอ้ โอ้ นึกว่าลั่น อืม อืม วิธีดักกลับของลุงเนตรไม่เหมือนใครนะครับ ลุงเนตรก็ดักสูตรลุงเนตรเนี่ยแหละ พลางสักหน่อย เอาละครับพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาลุ้นด้วยกันคืนนี้ลุงเนตรไม่มาดูครับเพราะว่ากับดักกรงเหล็กเนี่ยหนูติดมันไม่ตายครับกลับบ้านครับ สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ลุงเนตรตื่นสายอีกแล้ว มายามหนูแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันเป็นกับกรงเหล็กมาตอนไหนก็ได้ครับถ้าหนูติดหนูไม่ตายเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่าจะพอได้ตำน้ำพริกไหมร้อยกัดแหลกเลยครับ ดูหลังแรกครับ จะเข้าหรือเปล่า หนูหายาก แต่ถ้าได้ตัวสองตัวก็ดีใจแล้วครับ เข้าหรือเปล่าเนาะ กัดแหลกเลย ต้นมันสำปะหลังล้มหมดครับ โอ้ ไม่เข้าครับ อืม ลอย เอ๊ะ ทำไมไม่เข้า เหี่ยวซะแล้วครับหลังแรกครับ เหยื่อปูอยู่อย่างเก่า ดูหลังที่สองครับ หลังแรกเปิดหัวไม่สวยเลย เหี่ยวครับ หน่ามากหน่าเข้าจริงๆ เมื่อคืนฝนตกด้วยนะครับเนี่ย เปียกหมดเลยดูดิครับ ฝนตกแรงเลย เข้าหรือเปล่าหลังสอง โอ้ ทำงานครับทำงาน อ้าวเอาแล้วครับโน่น <laughs> โดนจนได้ครับหลังที่สอง โอ้ นี่ครับ <laughs> ไม่แห้วแล้วครับหมานครับหมาน เด็กตัวหนึ่งละ อืม นึกว่าจะแห้ว พอได้ตำน้ำพริกแล้วครับ ดูหลังที่สามครับ ดักสามหลัง ดูหลังที่สามครับหลังสุดท้าย งานหรือเปล่า รู้สวยเลยนะครับ ทำงานไหม โอ้ไม่ทำงานครับ อืม ไม่ทำงานไม่ทำงาน ก็ยังดีครับถือว่าไม่เหี่ยว หนูมันหายากครับ ครับเช้านี้ได้ตัวหนึ่งครับตัวสวยเหมือนกันเดี๋ยวรุ่นนี้จะเอาปล่อยครับไม่เอากลับบ้านละเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์วันที่สิบสี่เอาปล่อยไว้ทำพันธุ์บ้างครับไม่เอาไปตำน้ำพริกละเดี๋ยวค่อยหาดักเอาใหม่ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ไม่เอาตำน้ำพริกครับลุงเนตรจะเอาปล่อยไปปล่อยหนูด้วยกันครับ ปล่อยครับปล่อยปล่อยเข้ารูนี้ครับ ปล่อยให้เห็นเห็นเลย ช่วงสงกรานต์ไม่ฆ่ามันนะครับ ดักให้ดูไปไปแล้วเข้ารูไปแล้วครับ <laughs>